รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel วันนี้มาอยู่กับ เอ ไอ กันอีกแล้วครับ เปลี่ยนฝั่งครับในกระดานนี้ เอ ไอ เล่นขาวบ้าง ผู้เล่นโอเคเล่นแดง เอาละครับ ไปดูแต้มบุกสุดคมในกระดานนี้พร้อมๆกันเลยครับ ดูว่า อี พี นี้จะมีแต้มอะไรที่น่าศึกษาบ้างครับสำหรับกลยุทธ์หมากรุกไทย สไตล์ เอ ไอ ครับ ขึ้นชื่อเรื่องเกมบุกครับ ตัวนี้เอาละเจอเบี้ยคู่ขวารับมือยังไง อ่ะ แทงไปก่อน กินครับ โอ้โห เอ ไอ สั่งลุย ใช้ม้ากินซะด้วย แต้มนี้ อ่ะ ไล่ แย่ครับ เลือกใช้ม้าโยงขวา โอ้โห ดุมาจากไหนครับ เอ ไอ น่าจะเปิดโหมดเครื่องจักรสังหารแล้วครับ สำหรับฝั่งขาวมาเกมบุก เอ ไอ นี่ต้องบอกว่าถึงพริกถึงขิงครับ เอาละ เบียร์กามปูมาอีก ไม่กลัวครับ เลือกใช้ม้าโยงขวาโคนผูกเม็ด เอ ไอ จัดม้าเทียมมาให้ผู้เล่นเป็นโอเค ขุนนาย ขุนนายครับ อ่า แทงสูงเข้าไป ขัดดอกไว้ก่อนครับ แทงสูงไปอีกตัว ดอกนี้ อึดอัดนิดนึงครับ แต่ไอก็ยังทำอะไรไม่ได้เยอะครับผม เอาละ หมุนม้ามาเป็นม้าเทียม เดินโคนไปตั้งรับ โคนผูกเป็นเจดีเลยมา เจอโคนซ้อนเม็ด หมากแดง ขยับมาเป็นม้าสลับริม ใช้เรือผูกสองชั้น ไปครับ โขนกาวลาวบุกเข้าไป โอ้โห บุกเข้ามากินตัดไปเลยดอกนี้ ไม่ฟังเสียงครับ ใช้เรือมาตั้งรับ เอ ไอ จับม้าขยับมาตำแหน่งนี้ จะไปไหนเนี่ยม้าขาว อ่ะ ไล่ไปครับ เตรียมตัวแย่ จังหวะนี้กินตัดเอาไปเลย มีอะไรช็อตนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน ยังเหนียวอยู่นะ เอ ไอ เอ ไอ ถอยเม็ด ไปครับ ก็เป็นช่วงแต่งองค์ทรงเครื่อง โอ้โห เดินมาฟาดไปทีหนึ่ง แต้มนี้โดนจนได้ครับสำหรับหมากสีแดง โอ้โห พันห้าหลุดครับแต้มนี้ แหม เจ็บใจจริงๆแอด อ่ะ ให้เขาเอาไปก่อนครับ เดี๋ยวเราไปคิดบัญชีทีหลัง เอ ไอ ตัวนี้แสบจริงๆแอด เดี๋ยวต้องจัดหนักซะหน่อยครับ เดี๋ยวให้บล็อกจัดมาเลยครับผม จังหวะนี้เรือแสนแสบ เตรียมตัวหงายเบี้ยละ ทำยังไงดี อ่ะ ไม่สนครับ เกี่ยวม้าไว้ก่อน ได้เบี้ยหงาย ช็อตนี้ ชนละมุนละสำหรับในบ้านของหมากสีแดง โอ้โห แต้มนี้ครับ หลบไปไหนดีเนี่ย แม่แสบจริงๆแต้มนี้ เรียกว่ากลืนไม่ได้คายไม่ออกครับสำหรับพันห้า เลือกถอยเรือมาตำแหน่งนี้ โอ้โห ไปไหนก็โดนอยู่ดีครับ ไม่รอด ดอกนี้ ก็เลยจับมาครับผม ฟาดลุกคาดเรือเข้าไป ช็อตนี้ พันห้าก็มอบตัวกับ เอ ไอ เลยครับ ช็อตนี้ ก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกันครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับ ชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตาม เจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักปกทุกท่าน